ให้มารู้จัก การดูว่านว่าว่านสาวหลง จริงๆแล้วเป็นยังไง หนึ่ง กลิ่นหอม สอง มีขน ทั้งหน้าใบและหลังใบขนนุ่มๆเหมือนขนกำมะหยี่ สวัสดีครับ ผมหม้อดินว่านไทย ในวันนี้ผมจะพามารู้จักกับว่าน ทางเสน่ห์เมตตามหานิยม ชั้นครูเลยครับ ว่านชนิดนี้ ไม่เป็นสองรองใคร เป็นว่านที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณครับ ว่านที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้ก็คือ ว่านสาวหลง ในหลักฐานตำนาน หรือว่าในตำรา กล่าวขานกันมาตั้งแต่สมัย ล้านนาอยุธยา ว่ามีการปลูกเลี้ยง บอกต่อเล่าขาน สืบทอดกันมา เกี่ยวกับว่านสาวหลงนี้ ในบรรดารวมพระเครื่องต่างๆเกจิอาจารย์ดังๆหลายๆท่าน ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังใช้เป็นมวลสาร ในการทำพระเครื่อง เพื่อให้ส่งผล ด้านความเมตตามหานิยม สำหรับว่านสาวหลง ที่เห็นนี้ ถ้าดูลักษณะเผินๆก็จะเหมือนข่า ถ้าปลูกใกล้กันก็จะแยกกันไม่ออก สำหรับผู้ที่ไม่เคยรู้จัก มองด้วยตาไม่เข้าไปดูใกล้ๆนี่แทบจะแยกกันไม่ออกว่า คือต้นข่าหรือว่านสาวหลง วันนี้ผมจะพามารู้จักลักษณะโดยทั่วไปของเขาครับ เวลาเราไปเจอเขาแล้วเราดูว่าขน ทั้งด้าน หน้าใบของเขาและท้องใบของเขาเนี่ยนุ่มเป็นขนนุ่มๆไปดูมันจะเหมือนขนกำมะหยี่นุ่มๆนี่ครับ นุ่มๆน่าสัมผัส อ่าพอเสร็จจากนั้น เรามาดูที่ใบครับใบเดียวของเขา ใบเขาจะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมเย็นๆอ่ากลิ่นคล้ายๆแฮกเนี่ยครับกลิ่นหอมมันเย็นเหมือนแฮกนี่ครับผมจะเด็ดให้ดูเพราะใบนี้มันขาดแล้ว นี่ครับ เด็ดมาดูแค่นี้ก็ติดมือแล้วจับแค่นี้นะ เอามือมาดมนี่จะติดมือแล้ว กลิ่นของเขานี่จะหอมเหมือน อ่านี่ครับ ผมจะดมให้ดูกลิ่นของเขานี่จะหอมเหมือนอ่าใช้คำว่าแฮกได้เลยครับ หอมเย็นๆเหมือนแฮกอ่า หอมเย็นๆเหมือนแฮก นี่คือลักษณะพิเศษของเขา ที่เราจับไปเมื่อกี้เนี่ย ในมือเราก็ยังจะมีความหอม เย็นๆเหมือนแฮกแต่ความหอมของเขาเนี่ยจะอยู่ใบ ลำต้น และที่เด่นที่สุดไหลของเขาเนี่ย ในขณะ ตรงโคนต้นของเขาเนี่ยที่จะมีไหลจะหอม จะมีกลิ่นหอมที่แรงกว่า ว่านสาวหลงเนี่ยเขาก็จะมีต้นตัวผู้ตัวเมีย นะ ก็จะเป็น ธรรมชาติของต้นไม้ที่จะมีตัวผู้ตัวเมีย ในส่วนว่านสาวหลงเนี่ย <coughs> ถ้าต้นตัวเมียก็สังเกตง่าย มันจะเป็นเอ่อเขาจะมีสีเขียวตลอดโคนจดปลาย ส่วนตัวผู้ ตัวผู้ดูครับ ต้นตัวผู้จะมีเหลือบแดงๆนี่ครับแดงๆเลยครับเหลือบแดงเห็นได้ชัดเจน ว่านสาวหลงนี้เนี่ยในสมัยโบราณ เขาตีค่าให้ราคาไว้ถึงร้อยกว่าตำลึงสารถ้าใครเคยไปเข้าวิธีปลุกเสกมวลสาร พวกพระเครื่อง ที่เป็นพระผงพระเนื้อว่านพวกนี้ ในการทำพระเครื่องเนี่ยจะขาดไม่ได้ ในส่วนมวลสารก็คือเป็นมวลสาร เอกตัวหนึ่ง ที่ให้คุณทางด้านเมตตาเสน่ห์เมตตามหานิยม ในส่วนการปลูกเลี้ยง ท่านว่าผู้ใด ที่นำไปปลูกเลี้ยงว่านสาวหลงนี้ไว้ จะตั้งไว้ หน้าร้านค้าร้านขาย ก็จะทำให้กิจการการค้าขาย เจริญรุ่งเรืองดีค้าขายซื้อง่ายขายคล่อง ว่ากันอย่างนั้น ดอกเขานี่ โดยปกตินะครับ ว่านโดยทั่วไปเนี่ยดอกก็จะขึ้น ตรงช่องระหว่างใบหรือไม่ก็จะเป็นดอกที่อยู่ปลายใบ ปลายใบอย่างนี้ตรงยอด ปลายยอดของเขา แต่สำหรับ ว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมทุกต้นทุกตัวนะครับดอกของเขา จะอยู่ใต้ดินนะ ว่านสาวหลงก็เช่นกันดอกของเขาจะอยู่ที่ไหล ซึ่งอยู่ใต้ดินแล้วก็จะโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยดอกตัวเมียก็จะมีสีขาวนวล สวยงาม ส่วนดอกตัวผู้เนี่ยเขาก็จะมีสีชมพูชมพูละเลื่อหรือชมพูอมแดงอ่าประมาณนี้ครับ สวยงาม โอเคครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักคร่าวๆเกี่ยวกับ ต้นว่านสาวหลงและวิธีดูว่าว่านแท้ว่านจริงเป็นยังไง ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ